สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับข่าวถอดรหัสครับ สถานการณ์ชายแดนทวีความตึงเครียดขึ้นถึงขีดสุด หลังจากมีกระแสข่าวว่า กัมพูชาอาจหยุดซื้อน้ำมันจากไทย ล่าสุด นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้เรียกประชุมหน่วยงานความมั่นคงด่วน และออกมาตรการตอบโต้ที่หลายฝ่ายมองว่า แรงและเหนือความคาดหมายครับ สวัสดีครับอาจารย์รัฐ การประกาศมาตรการ 5 ด้านของนายกแพทองธารครั้งนี้ เป็นเพียงการตอบโต้เรื่องน้ำมัน หรือมีนัยยะเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก นี่ไม่ใช่แค่การตอบโต้ค่ะ แต่นี่คือการเปลี่ยนกระดานเล่นอย่างสิ้นเชิง รัฐบาลไทยปฏิเสธที่จะเล่นเกมบนกระดานเรื่องน้ำมันที่อีกฝ่ายพยายามสร้างขึ้น แต่เลือกที่จะเปิดสมรภูมิใหม่ในประเด็นที่ไทยกุมความได้เปรียบ และมีความชอบธรรมในเวทีโลก นั่นคือการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ
แล้วรัฐบาลไทยใช้อะไรเป็นความชอบธรรมในการเปิดสมรภูมิใหม่ครั้งนี้ครับ
เขาใช้ข้ออ้างที่ทรงพลังและปฏิเสธได้ยากมากค่ะ นั่นคือรายงานของสหประชาชาติ UN ที่ชี้ชัดว่ากัมพูชาเป็นศูนย์กลางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมไซเบอร์ ซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจนอกกฎหมายใหญ่ถึง 40-60% ของ GDP ประเทศ นี่คือการเปลี่ยนจากเรื่องของสองเราให้กลายเป็นเรื่องของประชาคมโลกทันทีค่ะ
เรามาไล่เรียงดูมาตรการ 5 ด้านที่นายกประกาศออกมา ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการบีบในทุกมิติเลยทีเดียว ด้านความมั่นคง จำกัดเวลาและคุมเข้มการเข้าออกด่าน 16 แห่ง ด้านการท่องเที่ยว ตรวจสอบนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปคาสิโนปอยเปตอย่างละเอียด ด้านอาชญากรรมเทคโนโลยี ไล่ล่าบัญชีม้า ยึดทรัพย์ และอาจระงับอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อไปยังหน่วยงานความมั่นคงกัมพูชา ด้านการส่งออก ระงับส่งออกสินค้าที่สนับสนุนอาชญากรรม โดยเฉพาะน้ำมัน ด้านพาณิชย์และความร่วมมือระหว่างประเทศ ช่วยเหลือผู้ประกอบการไทย และดึงนานาชาติเข้ามาร่วมมือ เอก เป็นมาตรการที่รอบด้าน และดูจะพุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญหลายจุด แต่เบื้องหลังจริง ๆ แล้ว อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ไทยต้องลงมือหนักขนาดนี้ครับ
นั่นคือหัวใจของเรื่องเลยค่ะคุณเอก มันไม่ใช่แค่รายงานภาพรวม แต่เป็นแฟ้มข้อมูลของหน่วยงานสากล ทั้ง UNODC และหน่วยงานความมั่นคงชาติตะวันตก ที่เริ่มชี้เป้ามาที่เครือข่ายบุคคลผู้มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังเศรษฐกิจสีเทานี้ ซึ่งมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับตระกูลผู้นำทางการเมืองของกัมพูชาค่ะ
กำลังจะบอกว่าปัญหาที่ไทยเผชิญอยู่ไม่ใช่แค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั่วไป แต่มีโอกาสสูงจะเป็นเครือข่ายที่มีผู้มีบารมีระดับสูงคุ้มครองอยู่
ถูกต้องค่ะ การที่บุคคลระดับหลานชายของอดีตผู้นำฮุนเซน เคยถูกขึ้นบัญชีดำในข้อหาพัวพันกับการฟอกเงิน และองค์กรอาชญากรรม คือจิ๊กซอว์ที่ทำให้รัฐบาลไทยเห็นภาพทั้งหมด และเข้าใจว่านี่ไม่ใช่การปราบปรามมดปลวก แต่คือการจัดการกับโครงสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมาก และเมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะถอดรหัสจิตวิทยาการเมืองที่อยู่เบื้องหลังมาตรการ 5 ข้อนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ มันส่งผลเชิงจิตวิทยาอย่างไรบ้างครับ
มันคือการส่งสารที่แตกต่างกันไปยังผู้รับ 4 กลุ่มค่ะ สารถึงคนไทยสร้างเอกภาพภายใน คือการแสดงให้คนในชาติเห็นว่ารัฐบาลมีศักยภาพ และกำลังปกป้องผลประโยชน์ของชาติ จากภัยความมั่นคงที่เชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลจริง ๆ สารถึงประชาชนกัมพูชา ยุทธศาสตร์น้ำเปลี่ยนทิศ การที่เราประกาศว่าจะไม่ผลักดันแรงงาน แต่จะโจมตีเฉพาะเครือข่ายอาชญากรรมที่มีข่าวฉาวระดับโลก เป็นการใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าน้ำเปลี่ยนทิศค่ะ สารคือปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณ แต่อยู่ที่เนื้อร้ายที่รัฐบาลคุณไม่จัดการต่างหาก สารถึงผู้นำกัมพูชา สร้างภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก การพุ่งเป้าไปที่เศรษฐกิจสีเทา ซึ่งอาจพัวพันกับคนในครอบครัว เป็นการสร้างไดเลม่าหรือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถ้าตอบโต้กลับก็เท่ากับปกป้องเครือข่ายอาชญากรรม ถ้าไม่ตอบโต้ก็จะเสียหน้าและเสียผลประโยชน์ สารถึงประชาคมโลก การช่วงชิงความชอบธรรม การเดินเกมโดยมีข้อมูลเรื่องเครือข่ายผู้มีอิทธิพลอยู่ในมือทำให้ไทยกลายเป็นผู้รักษากติกาสากลที่น่าเชื่อถือ และทำให้คำพูดของฝ่ายตรงข้ามขาดน้ำหนักไปโดยสิ้นเชิงค่ะ
และยังมีประเด็นเรื่องเส้นตาย 3 เดือน กับท่าทีเรื่องแรงงานและน้ำมันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การไม่ผลักดันแรงงาน คือการเดินเกมด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์น้ำเปลี่ยนทิศที่กล่าวไป ส่วนท่าทีเรื่องน้ำมันที่ว่าเราไม่ได้ห้ามขาย แต่คุณเลือกที่จะไม่ซื้อเอง ก็คือการปิดเกมทางการทูตที่โยนความรับผิดชอบกลับไปให้รัฐบาลของเขาอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
สรุปได้ว่าการตอบโต้ของไทยครั้งนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนและลึกซึ้งมาก ตั้งอยู่บนฐานข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครือข่ายอาชญากรรม เพื่อเปลี่ยนจากฝ่ายตั้งรับมาเป็นฝ่ายคุมเกมโดยสมบูรณ์
ถูกต้องค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากคู่ขัดแย้งมาสู่บทบาทของผู้รักษากติกาในภูมิภาค และนี่คือเกมที่เดิมพันสูงมาก ซึ่งผลลัพธ์ในอีก 3 เดือนข้างหน้า จะเป็นตัวกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ของสองประเทศไปอีกนานเลยค่ะ
ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับสำหรับวันนี้ข่าวถอดรหัส สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ